สวัสดีค่ะคุณเอเป็นยังไง
สวัสดีครับ แล้วก็
สบายดี
สบายดีครับผม
คราวที่แล้วเราไม่ได้คุยกัน เพราะว่าคุณเอยังไม่ได้ไปลองใช้เนาะ
ใช่ครับ
อ่า คราวนี้หมอทำให้ให้สองครั้งใช่ไหมคะแล้วไปลองใช้แล้วมาคะ
ครับ
ดีขึ้นไหม
ค่อนข้างเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ตอนแรกเอ่อตอนที่มานี่ใส่เข้าไปยังใส่ได้ แต่ว่ามันจะไม่แข็งตัวจนกระทั่งถึง
ใช่ครับ
โอเค ทีนี้ทำไปสองครั้ง เราก็ลองใช้ไปหนึ่งครั้งก็คือ เอ่อ
ได้ปกติ ได้จนจน
ปกติ
จนเสร็จใช่ครับจนเสร็จใช่ครับ
จนเสร็จเลยโอเค แต่ว่าอันเนี้ยหมอไม่ได้ให้คุณเอใช้ใช้ยาอะไรเนาะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วตอนใช้ยาเป็นไงบ้างคะ ดีกว่าไหม
ตอนใช้ยารู้สึกการแข็งตัวมันดีกว่าครับ
อืมอืม
ใช่ทำได้นานกว่า ด้วยฤทธิ์ของยาแหละ ผมเข้าใจอยู่ว่า
อ่าอ่า
ก็คือด้วยความ มัน มันก็ถ้าเทียบกับธรรมชาตินะครับมันแข็งได้นานกว่า
อ่า แล้วตอนตอนใช้ยามีปัญหาอะไรไหมคะ
ก็รู้สึกตัววูบวาบ ๆ ครับ ตาพร่า ๆ หน่อย แล้วก็รู้สึกหายใจไม่ออก
ใจไม่ออกด้วยแต่อันนี้ทำไปแล้วมีอาการอะไรไหม
ใช่ ผมก็ไม่ ปกติไม่มีครับ ไม่มีครับ
ไม่มี เดี๋ยวเราดูผลกันอีกที เพราะว่าเราเพิ่งทำกันไปสองครั้งเนาะแต่ว่ามันเป็นการกระตุ้นเครื่องตัวนี้มันเป็นการกระตุ้นให้มีเส้นเลือดใหม่เข้ามา
ครับ
มันจะออกฤทธิ์ได้ดีเลยประมาณสักหลังจากสักเดือนหนึ่ง